ตอนนี้การแสดง Peter Pan พร้อมไหมครับพี่เก่ง
พร้อมครับ
พร้อมนะโอเคครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ Peter Pan ด้วยครับ
ทุกคนพร้อมไหมพร้อมหนึ่งสองสาม กระต่ายไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองใบห้าสิบห้าสิบสองใบหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบเย้
ปังทำไมยังไม่นอนนี่มันดึกมากแล้วนะทำไมไม่นอนกันอีกเนี่ยมันกี่โมงกี่ยามกันแล้ว นี่ก็ spoil ลูกจังเลยหัดมีความผู้ใหญ่บ้างสิลูกเองก็เหมือนกันนะโตแล้วหัดทำตัวผู้ใหญ่บ้าง
ทุกคนขอโทษแม่เร็วหนึ่งสองสามขอโทษค่ะ
ขอโทษแล้วก็อย่าลืมมากันด้วยนะนี่มันดึกมากแล้วเข้าใจไหม
ทุกคนแม่ไปแล้ว หนึ่งสองสามกระต่ายไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองใบห้าสิบห้าสิบสองใบหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ เหนื่อยจังร้อนอ่ะพี่มันดี้เปิดหน้าต่างให้หน่อยสิ โอเค แม่ พวกคุณคือใครกันอ่ะ
เรา Peter Pan เนี่ย
เราจะแล้ว
พวกเราไปเกาะหางสาวพวกเธอสนใจไปด้วยไหมล่ะ
ไปกันเลยพี่ ไป
งั้นพวกเราไปเกาะหางสากัน
เย้ ไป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 โอ้ยฮัลโหลอะไร เอ็ม ยู ที ศูนย์หนึ่งเบลกรุงเทพมหานคร เอ็ม ยู ที ศูนย์สองมิวมิวค่ะลำปาง เอ็ม ยู ที ศูนย์สามแอนนี่กรุงเทพ เอ็ม ยู ที ศูนย์สี่เหมียวชุมพร เอ็ม ยู ที ศูนย์ห้ามิมี่กรุงเทพมหานคร
เออพวกเราจะไปเกาะหางกันพวกเธอสนใจไปด้วยไหมล่ะ
ไป ไปไปไป
ความร่วมดังใจก็การออกมาเล่โลกมาได้เล่ให้มีการเกิดได้จากพระอาจารย์ตกตึกพนักงานคิดถึงย้อนหลังงานวิไล มาลองมาทำไทยต้องเรื่องภาษา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่น ประวัน เฮ้ยสีเหลืองด้วยว่ะ วันสีน้ำเงินด้วยตัวยาวก็สี
สีเหลือง
สีเหลือง สีน้ำเงิน สีเหลืองใส่ด้วย
กลับมาที่เถอะเรามาสีขาว
สีเหลือง
ตาตาสีเหลือง ตอนเมาเพื่อนเลยน่ะ
ไปไป
เฮ้ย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  เฮ้ยใครเนี่ย
เฮ้ย
ตาตัวอะไรอ่ะ
ที่เกาะเราทำไมอ่ะ PETER PAN
นี่เกาะหันษาไม่ใช่เกาะนายซะหน่อย
เรายึดเกาะนี้ไว้แล้วอ่ะ ไปหาเรื่องเราเหรอ
พวกเราชนะแล้วไปกลับบ้านเนี่ยเถอะ
เฮ้ยลูกไปไหนอะคุณ
เฮ้ยคุณเราโอนให้ตำรวจถูกไหม
ตัวอะไรอะตัวอะไรตัวอะไรคุณดู
ดู
เช็คสิ เฮ้ยพวกมาได้เลยพวกหนูไปเกาะหันษามาค่ะ
เกาะหันษาคือคืออะไรเราเราที่ใครอ่ะ
ก็นี่เป็นแล้วแทนเป็นนี่ก็เดิมอ่ะเป็นเพื่อนหนูเอง
เกาะหันษาคืออะไรที่ลูกพูดถึงอ่ะ
ก็เกาะที่มีแต่ความสนุกอยู่ค่ะแม่
โต
เกาะหันษาก็ อย่างที่มหัศจรรย์
ใช่แล้วเราก็จะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง แล้วแม่สนใจเป็นเนเวอร์แลนด์อีกแล้วไหมคะ
ไม่ทำไมไร้สาระอะ คุณช่วยคุยกับลูกเลยดิ
ว่าเราเปิดใจให้ลูก เราเชื่อลูก
ก็ได้วะ โอเคงั้นเราไปเกาะหันษากัน พวกเราถึงเกาะหันษาแล้ว
ทุกคนพร้อมไหม พร้อมสามสี่
กันไก่ไข่เข้าไปไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่เข้าไปไข่กันไก่
ครับอ่ะจบเรื่องที่สองไปแล้วนะครับอ่าของตัว